ออกไปอ่ะ
คือวิธีการปิดการประชุมนะให้เรากดปุ่ม
อืม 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 อ่ะ
เออเออ
<laughs> เออแบบนี้แหละเออไม่ได้อัดแล้ววันนี้โอ้โหสุดยอดเลย
เออเออ
เอาใครออกกัน
<laughs> อย่างนั้นแหละ
เออ
เข้าใจยังเข้าใจยัง
โอเค
กดการประชุมให้
เข้าใจแล้วอ่ะอัดเลยอัดเลยอัด
ฮัลโหลนักเรียนอยู่ไหม ได้ยินเสียงอาจารย์ไหม ได้ยินนะมันคงไม่ต้องถามเลย ครับสุรเชษฐ์ ปิดไมค์ด้วยครับ
ครับขอโทษครับ
วันนี้เราอยู่กับวิชาภาษาไทยพ23101ปีการศึกษา 2565 อาจารย์ขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะครับ
เอออาจารย์ครับอา จารย์ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ขอวิชาใหม่ครับวิชาอะไรนะครับ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยอะครับ รหัสวิชาเลยนะพศเลยนะ
นักเรียนรู้ไหมครับว่าวิชานี้เกี่ยวกับอะไรครับขอคนละหนึ่งคำตอบครับ
เขาว่าสายตากันหลอกกันไม่ได้
เป็นเกี่ยวกับ อมองอัสเหรอครับหรือมีตัวอมองอัสอยู่ด้านล่างด้วย
ขอเด็กชายวิชุกรครับ ฮัลโหล เช็คคาแล้ววันนั้น เช็ครายชื่อหน่อยดีกว่าเป็นใครบ้างเด็กชายกรพงศ์ อยู่ไหม อย่าไม่มีใครอยู่เลยไม่เอาอย่างนี้
ครับครับฮัลโหล
อ่าอาจารย์ครับอาจารย์
เอาเอาอาจารย์ออก
อ้าว
เฮ้ยเมื่อกี้ไปห้องน้ำมาขอโทษขอโทษ
ไปไหมเนี่ยอาจารย์โอ้ เอ้
เอาอะไรอะไร
ยโอ้เอ้ย
เอา
โอ
เอา
้
อาจารย์อะไรเนี่ย
เอาอาจารย์
โอ้อาจารย์อะไรวะเนี่ยโอ้
เอาไงดีวะทุกคน
โอ้อาจารย์อะไรวะเนี่ย
โอเคนะครับนักเรียนก็ วัยผู้ใหญ่นั้นแบ่งเป็นกี่เป็นได้พัฒนาการได้กี่แบบครับขอถามใครดีนะ นายชัยพัฒน์พานุทัศน์ครับ
ครับผมว่าอะไรครับ
วัยผู้ใหญ่นั้นแบ่งพัฒนาการได้เป็นกี่แบบครับ
อ๋อวัยผู้ใหญ่ <clears throat> วัยผู้ใหญ่มันก็แบบแบ่งได้อะ แล้วก็อันนั้น
นักเรียนครับนักเรียนเน็ตไม่ดีเลยครับ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็
โหล
แล้วก็อันนี้
โหลนักเรียน ใจเย็นใจเย็น
เออเนี่ยมันก็แบบนั้นแหละฮะโอเคอาจารย์ได้ยินเปล่าฮะ
โหล โอเคโอเคขอบคุณมากครับที่บอกโอเคขอจบคำถามเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคก็คำถามต่อไปนะครับ
ครับผม ครับ
ไหนดูซิมีคำถามไหนอีกบ้างโอเคครับ วัยรุ่นนั้นแบ่ง วัยรุ่นนั้นมีสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงอารมณ์กี่แบบครับขอถามใครดี ถามโอเคครับคุณกัมมานาครับ
ครับครับวัยรุ่นมันอะไรนั้นว่ามันจะ
มันจาเลยครับปิดกล้องทำไมครับ เอาฮัลโหลครับ
เหมือนเพื่อนจะเน็ตไม่ดีมั้งครับ
อ๋อโอเค งั้น งั้นกรพงษ์ช่วยตอบแทนให้แทนกัมมานาได้ไหมครับ
ก็คือวัย เออหน้าแล้วก็วัยรุ่นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับครูมันก็จะเกี่ยวกับการ
โอเค
ด้านไหนครับครูก็คือวัยรุ่นมันจะกันเนี่ย
โอเค ขอบคุณมากครับ เอาละครับโอเคก็คำถามต่อไปนะครับ อะไรดีวะ เอาโอเคครับคุณกิตอัธนนท์นะครับนะไม่ทราบว่าพฤติกรรมเสี่ยงต่อเอ้ยพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพนั้นมีอะไรบ้างครับ
พฤติกรรมเสี่ยงครับของผมก็ไม่สามารถจะ
คุณกิตครับคุณเน็ตยังโอเคนะครับผมเห็นนะ
เฮ้ยเพื่อนครูครับเพื่อนเขาแบบแกล้งครับเพื่อนเขาแบบแกล้งครับเฮ้ยครูหักคะแนนพี่ติดพิสัย
เอาเหรอ
อ๋อเพื่อนแกล้งเพื่อน
เขาเลยครับ
เอาเอาเอา
แกล้งอะไร
เฮ้ยเอา
แกล้งเน็ตไม่ดีเพื่อไม่อยาก
เอา โอ
แกล้
้
ตอบคำถามครูนี่หว่า
งแกล้ง
ไม่ไม่เหมือน
หักคะแนนลบไปเลย7 ล้าน
เออโอ้โหไม่เหมือนผมเลยเนี่ยผมไม่ได้แกล้งแบบอะไรนั้นเลยโอ้โห
ลุก
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องโครโมโซมกันนะครับ แล้วขอถามหน่อยโครโมโซมคืออะไรนักเรียนพอจะรู้บ้างไหม
เออครูครับขออนุญาตถามนะครับ
ว่าไง ลุก
ไม่ทราบว่าอาทิตย์ที่แล้วครูไปเที่ยวไหนมาบ้างไหมครับ
ว่าไงเด็กชายลุก อ๋ออาทิตย์ที่แล้วเหรอครูก็ไปเที่ยวเยอะอยู่นะครูก็ไปได้ภาพคู่ของตอนที่เขากำลังจีบกันเนี่ยสองคนเนี่ย
โอ้
โอ้โหใครบอกว่าเป็น
โหจริงไหมครู
shipper เนี่ยเออจริงนักเรียนรู้ไหมเขาจีบกันนานมากเลยเออ
โอ้จริงนะครู
โอเคนักเรียนแล้วก็
ครูไม่ได้คีโมใช่ไหมครับ
ไม่ได้โม้เลยนักเรียน
ครูไม่ได้คี
คือนักเรียนดูแววตาเขาสองคนเขาสองคนเป็นแฟนกันนักเรียนเชื่อครูไหมใช่นะ
ไม่เชื่อครับหาหลักฐาน
แฟนกัน หลักฐานเพิ่มเติมแป๊บนึงนะนักเรียนเดี๋ยวครูหาหลักฐานเพิ่มเติมก่อน โอ้โหใครว่าครูเป็น shipper ไม่มี ไอ ship อะไรครู ship บาคุโกเหรอไม่มีไม่มีครูไม่ได้ ship หลายคู่ขนาดนั้น
จริงไหมครับครู
เออ เอ้ยนักเรียนดูมาฮีโร่ป่ะเนี่ยเห็นว่าตอนใหม่กำลังจะมาแล้วเนี่ยเห็นว่าตอนล่าสุด ในต่างๆเนี่ยนักเรียนดูไหมเนี่ยอนิเมะเนี่ยเออ
ยังรอรอครับรออย่างเดียวครับรอรอ
นักเรียนดู
ไม่ดูครับผมไม่ดูการ์ตูนครับ
เฮ้ยนักเรียนกับบาน่าลงไปดูสิดูสักซีซั่นนึงเดี๋ยวนักเรียนติดใจ เออมหาสิบคนชนเทพเขาว่าสนุกนะนักเรียนไปดูว่านักเรียนหา Netflix กับครูสักคนหนึ่งนักเรียน
ยังไม่ได้ซื้อมังงะมาอ่านเลยครับครู
เออ เอ้ยมันมีแบบใน Netflix แล้วนักเรียนหา Netflix กับครูสักคนก็ได้
ครูสอนต่อให้แล้วครู
จะว่าไปเรากลับสู่เนื้อหากันเลย การค้นพบของเมนเดล นักเรียนรู้จักเมนเดลไหมครับ
ครูครับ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 
อยากจะทำแบบ
ครูลืมปิดน้ำครูลืมเอาปลั๊กน้ำร้อนออกมาครับเห็นผมได้ยินเสียงครับ อืม ในครัวครู
อ๋อแป๊บนึงนะนักเรียนเดี๋ยวครูไปก่อนนะ
ครับ ครับผม
So you play video game? Hello, Luke.
Yes.
You play video games?
Of course. Why not?
Do you play Among Us?
Yes, I do.
You seem kind of sus. I don't know. Maybe there's an imposter among us.
Maybe it's you.
No, that's me. I'm not sus. You are sus.
Really? Where's your proof?
You sus. You sus.
No,
You
it's you.
do no.
You sus.
You sus. You sus.
I saw you into the wind.
You no. You went. I saw you went in the electrical.
Where is the proof?
What did you do, Big Shangas? What did you do, Big Shangas?
Did you have a picture?
Yes,
Show.
Big Shangas.
Yeah, you were right. I was an imposter. I tried to kill
No,
because you
no, you are
knew my secret.
no, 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 no.
Die, potato.
You are no, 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 no. I know you are the sussy baka.
Baka.
Hello?
You asking me?
Number four. What are you doing?
Oh, goodbye.
What is that? Oh, oh my God.
Oh my god.
สวัสดีครับนักเรียนเออวันนี้ถึงฤดูอะไรแล้วเนี่ยฤดูนี้ต้องกินแอปเปิลสินะพอดีครูขายพอดีสวนมากครูมีเยอะอ่ะ3,900 3,900เลยนะเออ อร่อยมากเลยแล้วไหนไหนเนี่ยช่วงเศรษฐกิจช่วงเนี่ย ก็คือเราก็ต้องซื้ออันเนี้ยกักตุนไว้ครูขายเหมือนกันซองละร้อยซองละร้อยซองละร้อยครูไม่ได้คิดกำไรเลย เนี่ยน่าเนี่ยอันนี้ครูก็ขาย10,000 บาทเห็นไหม เห็นไหมมีลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นเดี๋ยวครูเขียนสดเลยลายเซ็นเขียนสด เออนักเรียนคนไหนพอจะสนใจบ้างไม่พอนักเรียน วันนี้ครูจะถ่ายภาพ ภาพมีมที่ครูไปเจอมาแล้วครูก็มาปริ้นนะนักเรียนนี่ภาพนี้เองครูแถมเลยนะนักเรียนสนใจปะสนใจปะ นักเรียนกัมปนาท อัธนนท์ เด็กชายอัธนนท์ซื้อปะอ้าวมีเด็กชายคนหนึ่งขายจากการตุยมาแล้ว
ขอโทษครับ
นักเรียนลุก ก็ซื้ออย่างน้อย3 อย่างครูจะไม่เช็คขาดนะ ซื้อไหมนักเรียน3,900โอเคจะซื้อไหมนักเรียนนักเรียนคนไหนพอจะซื้อบ้าง
ครูครับครูครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
50,000 50,000 ครู อ๋อซื้อวันนี้เพิ่มราคาจาก50,000เป็น500,000โปรโมชั่น
ว่าอะไรนะครับ
แล้วถ้าซื้อถ้า โอ้โห แล้วถ้าซื้อพรุ่งนี้อ่ะซื้อพรุ่งนี้อ่ะ
500,000เป็น5 ล้าน
แล้ว
กู้เงินมาซื้อเพื่อซื้อของจากกูคนเดียวเลย
สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้ครูจะมาตรวจการบ้านหน้า 1,001หน้า1 ล้านนะ นักเรียนทำกันยังเนี่ย เดี๋ยวครูให้ส่งท้ายคาบเลยใครยังทำไม่เสร็จรีบๆทำนะ โอเคครูจะสอนว่าโครโมโซมประกอบด้วย DNA และ DNA ประกอบด้วยโปรตีนและอื่นๆนะ โอเค ลักษณะต่างๆของพันธุกรรมสิ่งมีชีวิต โอเคตอนนี้ครูสอนจบไปหนึ่งบทแล้วนะต่อไปบทต่อไปเลยหน้าหนึ่งหน้า100หน้า100คลื่นและแสงโอเคน่าจะเป็นเครื่องกลอะไรต่างๆนั่นแหละข้ามไปเถอะในเรื่องมันไม่สำคัญหรอก โอเคแสดงความระยะความถี่ โอเค ตอนนี้ก็ครูจะสอนไปเรื่อยๆนะคลื่นแม่เหล็กก็แบบนี้นั่นง่ายๆมันก็แค่แม่เหล็กอะ โอเคมันก็แค่รังสีอะ ข้ามไปเถอะระบบสุริยะมันก็แค่ดาวอะ โอเค นักเรียนคนไหนมีคำถามสงสัยไหม โอเคนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะเฮ้ยแล้วการบ้านอ่ะเด็กชายลูกเด็กชายลูกยังอยู่ไหมเด็กชายลูกยังอยู่ไหมเด็กชายอัธนนท์ครูรู้นะเธอยังไม่หลับเด็กชายคำนาด้วย อ๋องั้นครูต้องปล่อยก่อน10 นาทีนะอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะเดี๋ยวครูจะโพสต์งานใน classroom นะ classroom วิชาอะไรสักอย่างนี่แหละสอนไปเถอะนะ โอเค โอเคงั้นตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะหน้า100ถึงหน้า1 ล้าน เฮ้ยนักเรียนครูเชื่อในความสามารถนักเรียนหน้า100ถึงหน้า1,000 ล้าน
อ่ะเดี๋ยวครูถึง
โอเคสวัสดีครับ
ถึงหน้าพันล้านเลยเหรอนี่ผมตื่นเลยครูผมตื่นเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ครูบอกว่าไงนะ
เอาครูออก
ครู
สวัสดีครับนักเรียนนะครับนะพอดีวันนี้นะครูเป็น ครูวิชาภาษาไทยครับผมขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ เอาเปิดหนังสือเล่มนี้นะครับเห็นไหมครับนักเรียนพื้นหลังมันบังอยู่อาจยืนมาใกล้มันนี้ได้ก็ได้นะครับโอเค ก็นะครับขอให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าเท่าไหร่ดีวะเอาหน้า5ก็ได้นะครับก็หน้า5นะครับเราจะต้องเรียนเรื่องมารยาทในการอ่านออกเสียงนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่มาหลายๆวิธีนะครับก็คืออย่างแรกคือใช้น้ำเสียงนะครับ ก็คือ อะไรวะมันนึกอ่านไม่ออก ก็ควรใช้น้ำเสียงให้พิจารณาสอดคล้องให้เหมาะสมกับเนื้อหานะครับ ไม่ควรดัดเสียงจนฟังไม่เป็นธรรมชาติ ก็ทุกคนก็ทำได้อยู่นะใช่ไหมคือควรสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง สังเกตว่าผู้ฟังสามารถทำความเข้าใจได้ไหม เข้าใจเรื่องที่เราอ่านได้ไหม ก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ และก็ข้อ4โอ้ ไม่ควรอย่างยิ่ง อ่านไปไม่ควรแสดงอารมณ์โมโหหงุดหงิดใช้คำหยาบนะ แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนคนที่ไม่สนใจนะ
ครูครับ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 คนที่ชื่อว่ากิจเขาเปิดไมค์อยู่ครับผมอืม
ก็ เอากิจอยากตอบคำถามเหรอครับ
คนที่ชื่อกิจเขาเปิดไมค์อยู่ครับ
ฮัลโหลครับกิจ
ไม่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนกับครูครับครูครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงผู้หญิงอะไรสักอย่าง ในกิจครับผม
เอาเฮ้ย
เสียงผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
เด็กชายกิจ
อ้าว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 อัธนนท์
เด็กชายกิจอาจารย์นนท์ไม่ไปเปิดตอนเลิกคาบก็ได้นะอย่าเพิ่งมาเปิดในคาบครูนะครูเข้าใจว่า
สวัสดีครับนักเรียนครูเป็นครูวิชาภาษาไทยนะ วันนี้ครูจะมาสอนหน้าที่51นะนักเรียนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการคัดลายมือนักเรียนคนไหนเคยประกวดคัดลายมือบ้างครับ ว่าไงครับ
ครูครับครูครับครูครับ
นายชายชัยยาอะไรสักอย่าง
ผม ผมมีคำถามครับ
ครับนักเรียน ครับ
ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อกครับ
ว่ายหมาครับ
อืม
เหมาะกับเธอดีนะ
ผิดครับ ท่าจะบ้าครับครู
อ๋อนักเรียน ลองคิดดูสมมติว่าถ้าเกิดว่ายในน้ำตกอ่ะมีไม้พัดผ่านมาใส่หมวกกันน็อกมันจะป้องกันได้นะนักเรียน
ชมรมดนตรีกลัวอะไร
ดนตรี
อือฮึ
กลัวเธอครับกลัวเธอไปปั่นประสาทแบบนี้กับครูคนอื่นครับ
ไม่ใช่ครับ ชมรมจิ๊กซอว์
นักเรียนครับ
ผมมีคำถามครับ
ใช่อะไร ครับ
square root 3ส่วน h เท่ากับเท่าไหร่ครับ
square root สามส่วน f เหรอครับนักเรียน
อืม
หัดคิดเอาเองมากนะครูไม่ได้มาส่งการบ้านครูสอนภาษาไทย
ครับ อ้าว <laughs> อ้าวอ้าว
โอเคแนวทางการปฏิบัติการคัดลายมือนะครับ หนึ่งการนั่งผู้เขียนต้องนั่งเข้าหาโต๊ะนะครับ เด็กชายลุกโชว์เป็นตัวอย่างเพื่อนหน่อย โอเคเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับหนึ่ง
อืม ครูครับครูครับครูครับผมมีคำถามครับผมมีคำถามจะบอกครับ
นักเรียน ครับเด็กชายชายาอะไร
ภาษา ภาษาไทยต้องใช้ ให้ถูกหลักนะครับผมเพราะว่าภาษารักต้องใช้ให้ถูกคนนะครับผม
จะเออเออเออ
อ๋อลืมไป เรียน นักเรียนถึงใช้ถูกคนแต่เขาไม่เอา ก็ใช้ไม่ได้
<laughs> สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนโอ้โห โอเคครับวันนี้ครูจะมาสอนวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับผมก็คือหลักสูตรวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยคือ
อ๋อ ไอ้นั้นเนี่ย พวกนั้นเนี่ย ที่โวยตายอะไรไม่รู้ นักเรียนอยู่ด้วยนี่
คือแบบวิชาที่ต้อง
มัน
ให้นักเรียนต้องค้นคว้าแล้วก็ศึกษากับโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือโปรแกรม Photoshop แต่ว่าอันที่จริงครูจะให้นักเรียนน่ะศึกษาเว็บไซต์หนึ่งก่อนก็คือเว็บไซต์ Canva นะครับเป็นเว็บไซต์สามารถออกแบบ portfolio หรือว่า
อะไรอ่ะเปรี้ยวงานด้วยอ่ะ ฮะ ส่งงานเลยไม่รับอ่ะ โกงเบอร์
อะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็ ส่วนงานการบ้านเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำภาพ portfolio ของตัวเองประมาณ60ภาพนะครับผมแล้วก็ส่งภายในคืนนี้นะครับผม
ฮะส่งพอแล้วตีกลับด้วย
วูบวูบไปนิดนึงครับ
อ๋อ อื้อฮือ โอเค
ฮะ
วันนี้คือครูจะให้การบ้านนักเรียนก็คือ
อะไรล่ะไม่โทรมา เรียน
วิชา graphic design ก็คือเดี๋ยวครูจะให้การบ้าน ให้นักเรียนออกแบบ portfolio 60ภาพนะครับที่ครูบอกไปข้างต้นเดี๋ยวครูจะสร้าง classroom แล้วก็ให้นักเรียนส่งงานนะครับผมใครที่ไม่ส่งงานเดี๋ยวครูจะหัก20คะแนนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องสอบอะไรเลยครับคือเหมือนกับเป็นการขาดสอบเลยครับ แล้วก็ การบ้านของเดือนหน้าคือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกแบบ CG โลกนะครับแบบว่าอุกกาบาตชนโลกแบบนี้ครับบวกจิตวิทยาอีก10คะแนนนะฮะ
อะไรคลิปโดนลิขสิทธิ์ลาวอ่ะ
ครับผม แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คืออีกวิชาหนึ่งคือมันต้องคาบต่อไปใช่เปล่าแต่ว่าอันนี้ครูจะบอกก่อนคือให้นักเรียนสร้างช่องยูทูบหรือว่าสร้างช่องไงก็ได้อย่างเช่นหรือว่าสร้างช่องทิชชู่เปียกก็ได้แต่ว่าห้ามแบบอย่าลงคลิปนะก็คือแบบว่าพยายามลงคลิปก็คือพยายามลงคลิปไม่ใช่แบบว่าดองไว้แบบไม่ลงคลิปอะไรเลยแบบเนี้ยมันจะไม่ดีเหมือนกับช่อง OVERNINE เนี่ยที่เขาไม่ลงคลิปอะไรเลยเนี่ยคือเขาดองไว้ไม่มีการลงคลิปอะไรเลยเนี่ย เออ
เออจะว่าไปครูครับกลับมาได้
ครับ
กลับมาได้โทรกับเพื่อน กลับมาได้โทรกับเพื่อน
เฮ้ยกัมปนาทครู เฮ้ยเดี๋ยวกัมปนาทครูเห็นตั้งนานแล้วเธอทำอะไรที่แบบนอกลู่นอกทางเรื่องเรียน
ฮะไม่เพื่อนมันโทรมาผมลืมปิดไมค์กันลาวไม่ได้ปิดเลย
ไม่ถ้าจะโทรมากรุณาปิดไมค์ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะรบกวนคนอื่นนะครับ
ฮะ
ครู
เดี๋ยว
ครูหักคะแนนหักคะแนนกรรมการ
คุณ คุณกัม
ครับครับครับ
คุณกัมปนาทครับถ้าคุณไม่หยุดผมครูจะหักคะแนนของคุณแฟรงกี้นะครับผมครูจะหักคะแนนเขาไป-10นะครับถ้าคุณไม่หยุดครับ
ฮะ
คุณ คุณ
อ๋อ
อื้อหือ ถ้าคุณไม่หยุดจริงๆเดี๋ยวผมจะหักคะแนนแล้วก็ไล่เขาออกด้วยนะครับคุณที่ชื่อว่าแฟรงกี้เนี่ยอืม
เออครูครับครูครับครูครับครับ
ครับ
ให้กรรมการฝึกงานพรุ่งนี้ครับ
กัมปนาทช่วยทบทวนหน่อยว่าครูให้งานอะไรไปบ้าง
ไม่ต้องทบทวนกูส่งไปหมดแล้ว
ไม่เธอยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเธอยังไม่ได้ส่ง
ผมส่งแล้วกู ผมส่งแล้ว
เธอยังไม่ได้ส่ง
ผมส่งแล้ว
เธอยังไม่ได้ส่งวิชาภาษาอังกฤษเลยเนี่ยที่เขาแบบให้เขียนเกี่ยวกับว่า portfolio คือเราประวัติเราเป็นไงเธอก็ยังไม่ได้ส่งเออ
ครูตีงานกลับมา
เออแล้วอีกอย่างคือคุณกัมปนาทครับกรุณาช่วย ช่วยเวลาเล่นโทรศัพท์อ่ะกรุณาอย่าเล่นในห้องเรียนนะครับมันจะรบกวนคนอื่นแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวครูจะยึดโทรศัพท์เธอหนึ่งชาตินะครับ
ฮะ
ครูกำนัดติดเจ็ดอะไรนะครู
ลาก่อน
อ่า ครูใช่กับบ้านโอเคตอนนี้หมดภาคเลยใช่ไหมครูส่งกันบ้านอาทิตย์หน้าส่งกันบ้านปีหน้าใช่ไหมครูขอบคุณครับ
เอ่อใช่ ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OVERNINE แล้วก็ช่องทิชชู่เปียกก็ช่องกิจด้วยนะครับผม
กิตอัธนนท์ครับผมอัธนนท์ครับผม
อ่า ใช่ฮะ
โอ้โห
400 sub แล้ว
เดี๋ยวขึ้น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 ตามนี้เลยฮะอันนี้ช่องกิจนะช่องกิจอันนี้ช่องแฟรงกี้นะฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฝากติดตามช่องที่ชื่อเปียกที่เป็นของพวกเราเนี่ยนะครับ
เอา แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง OVERNINE ด้วยนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะอัพพยายามอัพคลิปนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับผมนะฮะเอาเด็กชายกำมนาเธอเข้ามาทำไมอีกเนี่ยครูไล่เธอออกไปแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดใครชอบ เพลง